นี่นะครับ แคนฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ โดนของใหญ่นะครับ ไม้แรกครับผม นะครับ ยังไงครับ ยอมไหมเอ่ย ตอนนี้เรามาอยู่ในบ่อเอิร์ธฟิชชิ่งนะครับ จังหวัดน่านนะครับผม ตอนนี้ แคนฟิชชิ่งไทยแลนด์ของเราครับ โดนไม้แรกเลยครับผม อื้อหือ โอ้ ปลาบึกครับ อื้อหือ ดูนะครับ โอ้โห โดนของใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ขอไปตักก่อน
งัดไปแล้ว
นะครับ ไปแล้วนะครับ ไม่ยอมครับ ช้าๆ หน่อยครับ ไปแล้วครับ ผมใช้ขอจินดามณีเบอร์ 7 นะครับผม จินดามณีเบอร์ 7 กับปลาไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ ลงไปข้างล่างก่อนนะ แป๊บนึงนะครับผม
ยอมถอยเปล่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห
เดี๋ยวทำไมมา ยกเลย
โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ประมาณ 10 โลได้อยู่ ตัวนี้ห่างไปอย่างนี้
โดนของใหญ่ โดนของใหญ่
เอาเลย
รู้แล้ว
นี่นะครับผม กำเลย ไม่ไปล่างเนาะ ปลาบึกนะครับ ประมาณสัก 10 กิโลได้อยู่นะครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมตัวต่อไปครับ ขอบคุณครับ